เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมเข้ามาชี้เป้ารถสวยๆนะชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Nissan sunny รถปี 2004 นะครับสวยใสเลยครับ sunny ท้ายแตงโมพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่ ในราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับหน้าเต็นท์ก็ต้องมี 70,000 กว่านะครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 1.8 ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับคันนี้รถไม่เคยแก๊สครับเครื่องสดๆระบบไฟฟ้าทั้งคันเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นพร้อมใช้งานได้เลย ภาษี 67นู่นเลยนะครับภาษีปีหน้าใช้กันยาวๆเลยครับปีหน้าไปต่อกันใหม่ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆสีสันสวยๆใสๆครับรอบคันครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ภายในก็ยังสวยเช่นกันนะครับเบาะหนังเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้ามี Defi ให้ด้วยนะครับ แผงประตูตัดลายไม้สไตล์ VIP ครับสวยงามทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ห้องโดยสารสะอาดตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ สภาพดีมากครับเดิมๆโรงงานเดิมยันล้อแม็กนะครับคันนี้ เพิ่มเติมคือชุดเครื่องเสียงครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆเช่นกันสนใจไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ